รบกวนหูนะเมื่อกี้ผมได้ยินคำหนึ่งว่าให้ปลูกไผ่หวาน ไม่ไม่ใช่ไข่หวานฮะ
ต้นไผ่ต้นไผ่
ต้นไผ่
อันนั้นคือปลูกไผ่หวานแต่ถ้าไข่หวานนี่ดิฉันว่า
เอาไว้กิน
<laughs> มากกว่านะคะ
อ๋อคือไผ่หวานนี่มีคุณสมบัติในการดูดซับเสียงอ๋อผมก็เพิ่งทราบนะ
ดูดซับเสียงนะคะ แต่ทีนี้มาดูที่ตั้งของวัดมาศสามเกลียวกันบ้างนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงไปอยู่ภายใต้วงล้อมของนิคมอุตสาหกรรมนะคะเราจะไปดูจาก
ครับ
Google Earth กันละกันนะคะที่ตั้งของวัดสามมาบสามเกลียวนะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่ขอให้นำภาพมานะคะอันนี้นะคะที่วัดมาบสามเกลียวนะคะจะเห็นได้ว่าที่เห็นอยู่เป็นจุดสีแดงเนี่ยนะคะคือวัดมาบสามเกลียวนะคะแล้วถ้าดูโดยรอบที่เห็นเป็นพื้นที่สีขาวเนี่ยคือนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครทั้งหมดเลยนะคะถ้าเราขยายพื้นที่วัดมาบสามเกลียวเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นว่ามีเฉพาะหลังคาวัดเท่านั้นนะคะที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมแต่โดยลายล้อมทั้งหมดนี้นะคะที่เห็นเป็นหลังคาเนี่ยล้วนแต่เป็นนิคมโรงงานกันทั้งหมดเลยนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลค่ะที่ทำให้พื้นที่โดยรอบนะคะถนนโดยรอบของวัดมาบสามเกลียวก็จะลายล้อมไปด้วยถนนสองเลนคือวิ่งสวนกันได้นะคะแล้วก็เป็นถนนที่เชื่อมโยงสู่โรงงานที่อยู่ลายล้อมวัดมาบสามเกลียวนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทางเจ้าอาวาสบอกว่า ตอนนี้เหลือเจ้าอาวาสเท่านั้นเองที่วัดแห่งนี้เพราะว่าทนเสียงรถบรรทุกไม่ไหว เราจะลองมาดูนะคะปกติค่าของเสียงที่เราจะได้ยินคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัดแต่มีค่ามาตรฐานอยู่นะคะเสียงที่จะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานี่จะต้องดัง แปดสิบห้า เดซิเบลค่ะแล้วก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์ของเสียงของรถในประเภทต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งสำหรับ